สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพักครูที่โรงเรียนเด้อนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นวันแรกที่เราย้ายของเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามานะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ที่จอดรถจอดราอะไรก็ว่าไปเนาะนะครับ ทีนี้บ้านพักนะครับ ก็จะมีทั้งหมด2ชั้นนะครับ ชั้นข้างล่างนะครับก็จะเป็นห้อง เราสามารถทำเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ ตอนนี้คือไฟดับนะครับ เนื่องจากวันนี้เรามีเขตพิเศษมานะเขตพิเศษของเราคือช่างไฟนะ เดี๋ยวจะแอบไปดูช่างไฟดับกันนะครับ แล้วก็จะมีตู้เย็นนะครับของคุณครูปุ้มนะครับ ที่เอาให้เธอฉ่ำมากนะครับตู้เย็นแบบนี้ โอเคนะครับทีนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้ทะลุออกไป
แล้วห้องนี้ห้องอะไร อ๋อ
โอเค ถัดไปนะครับสิ่งที่ทุกคนก็รอคอยและคอยรอและคอย นั่นก็คือมีบันไดขึ้นไปนะครับชั้นสอง สไตล์แบบบ้านพักครูพักใจนะ แล้วทีนี้ แอบได้ยินเสียงนะครับ ที่เราบอกต้นคลิปว่าจะมีช่างไฟนะครับ มาซ่อมไฟให้เราวันนี้เนาะเราจะมาพบกับโฉมหน้าช่างไฟกันนะครับ
อะไรหมด
พื้นมันก็จะอ่อนเงียบๆนะ
อะไรมาครับ สวัสดีครับ
ผู้บ่าวช่างไฟ
น่ากลัวมาก
ช่างไฟใช้มีอิโต้ไม่เคยมีนะครับ
น่ากลัวมากนะครับ ทีนี้เราก็มาตรวจสอบห้องเราดีกว่านะครับ โอเคห้องเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พื้นนะครับก็จะเป็น <laughs> พื้นก็จะเป็นติดแบบ โอเคนะครับ พื้นก็จะเป็นแบบนี้นะก็จะ ปึ๊บเอาไฟดับไฟดับนะฮะ
ไฟดับจริงเหรอ
น้องซ่อมไฟ
อ๋อโอเค
ถัดมานะครับ
อุ้ย
เป็นสิ่งที่
ดังตรุ่มเลย
เป็นห้องที่บอกว่าดีมาก
เอาไม่ไปชมวิวข้างนอก
เราก็จะทำการไปที่บาโคเน่ นะครับ พบกับ ระเบียงนะครับห้องเรานะครับก็จะมีแอร์ ถามว่าใช้ได้ไหมไม่นะครับ เสียแล้วหนึ่ง
แอร์ดีมาก
นะครับ
ภาพบรรยากาศ
ภาพบรรยากาศโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งนะครับ ที่วาริชภูมินะครับ แล้วก็ ถัดไปนะครับข้างๆก็จะเป็นบ้านพักนะครับ ของนักการ ซึ่งตอนนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ
นึกว่านักการอยู่จริง
<laughs>
ตกใจ
ท่ามกลางนะครับก็จะเป็น
บรรยากาศ
สวนมันนะครับ แล้วก็สวนมันสำปะหลัง แล้วก็สวนยางพารานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาคารเรียนหลังใหญ่ของโรงเรียนของเรานะครับ ข้างๆบ้านพักก็จะมีต้นชมพู่ชมใจนะครับ สามารถยื่นมือเก็บได้ห้องฝั่งนั้นนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ติดต่อบ้านพักก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องติดต่อมานะครับ เนื่องจากไม่ว่างแล้ว
เต็มแล้ว
โอเค จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ เจอกัน EP 2 อ๋อรีวิวป้า
เอาไม่ให้วิวฟ้าที่มีปลวกเหรอ ฝั่งโน้นไง
จริงๆแล้วห้องนี้นะครับตามโครงสร้างของกระทรวงเขาบอกว่าห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของนะครับ แต่เนื่องจากนะครับมีผู้บุกรุกก็คือพญาปลวกนะครับทำการ
น่ากลัวมากเลยอะ
กินนะครับทำให้ห้องนี้ต้องโดน ทะลุประตูเนาะนะครับ อันนี้ก็ไฟนะครับน่ากลัวไหมครับ
อุ้ย
อินดี้เดช็อตหนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่างไฟเรานะครับมาฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่งห้องนอนนะครับ
ดูพื้นห้องนอนก่อนค่ะดูพื้นก่อนค่ะ
ห้องนอนตู้นะครับก็จะเป็น เพดานนะครับก็จะทะลุนะ ครับเหลืออีกนิดเดียวนะครับก็จะมีปลวก
พอที่จะลงมา
อะไร ฝั่งนู้นพื้นไม่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ฝั่งนู้นอะคือไม่ดี
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้นะเพดาน
ก็ไม่ดี
ไม่พื้นก็ไม่ดี
ไม่ทำนี้อยู่นะ
มันสาบอันนั้นแล้วผ้าปูน้ำมัน
อ๋อ
เมื่อคืน
อ่ะจบ
ไม่รู้มันจะได้
เออ
การรีวิวยัง
วันไหน
จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับเนื่องจากอากาศ
ร้อนมาก
ร้อน
เฮ้ยประตูพี่เอง
โอ้โห โอ้โห ประตูเปิดเองโอ้ my god